วันนี้นะครับ เรามีเรื่องราวสุดน่าทึ่งเกี่ยวกับนักลงทุนผู้ยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงโลกธุรกิจของญี่ปุ่นด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล นั่นก็คือคุณ Masayoshi Son CEO และผู้ก่อตั้ง SoftBank Group โดยเรื่องราวประวัติของคุณซันนะครับ เราจะขอหยิบมาจาก Investopedia นะครับ คุณ Masayoshi Son เนี่ยมีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 17,000 ล้านดอลลาร์ครับ แล้วเขาสามารถสร้างความมั่งคั่งในระดับ 11 หลักได้อย่างไร วันนี้เราจะมาดูเส้นทางและการลงทุนที่ทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก เรื่องเริ่มต้นในปี 1981 นะครับ เมื่อคุณซันเนี่ยได้ก่อตั้ง SoftBank Group และเริ่มธุรกิจแมกกาซีนเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี จนมีโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เช่นการ Joint Venture กับ Yahoo เพื่อสร้าง Yahoo Japan การเข้าซื้อบริษัท Kingston รวมถึงการปั้นเงินลงทุน 20 ล้านดอลลาร์ที่ลงไปกับ Alibaba ให้กลายเป็นเงินจำนวนถึง 60,000 ล้านดอลลาร์ จากความคิดเล็กๆ ที่แปรเปลี่ยนเป็นกลุ่มบริษัทมหาชนที่เน้นการลงทุนในเทคโนโลยีและธุรกิจที่หลากหลายด้านมากครับ นับตั้งแต่ปัญญาประดิษฐ์ อีคอมเมิร์ซ หุ่นยนต์ ไปจนถึงตลาดการเงิน และอุตสาหกรรม marketing เขามองเห็นศักยภาพของเทคโนโลยีในอนาคต และตัดสินใจเดิมพันลงทุนเพื่อเติบโตไปพร้อมกับอุตสาหกรรมเหล่านี้ครับ หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของ SoftBank เนี่ยคือการถือหุ้นในบริษัทต่างๆ มากกว่า 400 แห่งเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ การลงทุนในบริษัทชั้นนำอย่าง Uber, Alibaba, DoorDash หรือแม้กระทั่ง WeWork ซึ่งถึงแม้ว่าบริษัทอย่าง WeWork ถ้าใครได้ติดตามกันนะครับ เขาล้มละลายครับ เพราะมีปัญหาในช่วงโควิดนะครับ เนื่องจากว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการใช้พื้นที่ physical นะครับในการให้ผู้คนเนี่ยออกจากบ้านมาทำงานร่วมกัน ซึ่งโควิดก็แน่นอนครับสร้างปัญหาให้กับโมเดลธุรกิจแบบนี้ แต่ทั้งนี้นะครับการลงทุนของคุณซันเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความกล้าเสี่ยง และความมุ่งมั่นของเขานะครับที่จะค้นหาโอกาสใหม่ๆนะครับถึงแม้ว่าการเดินทางบางก้าวเนี่ยก็อาจจะผิดพลาดไปบ้าง ณตอนนี้นะครับคุณซันเนี่ยถือหุ้นใน SoftBank Group ถึง 29%ซึ่งถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของความมั่งคั่งของเขาเลยครับ เพราะว่า SoftBank เนี่ยมีประวัติการลงทุนที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกมากมายครับ อย่างเช่น การซื้อบริษัท ARM Holdings ในปี 2016 ด้วยมูลค่า 31,000 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบริษัท ARM มีมูลค่าตลาดสูงขึ้นมาถึง 173,000 ล้านดอลลาร์ครับทำให้หุ้นของ ARM ในส่วนที่ SoftBank เนี่ยถืออยู่มีมูลค่าโตไปถึง 155,000 ล้านดอลลาร์แล้วครับ เรียกได้ว่าโต 5 เท่าครับจาก 30,000 ล้านเป็น 150,000 ล้าน ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ คุณซันเนี่ยยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เพราะล่าสุด SoftBank เนี่ยได้ประกาศความร่วมมือกับ OpenAI โดย SoftBank จะลงทุนถึง 3,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อนำเทคโนโลยี AI ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยจาก OpenAI เข้ามาใช้ในบริษัทเครือของ SoftBank ครับเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของบริษัท อีกทั้งคุณซันนะครับยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาลงทุนใน OpenAI ซึ่งอาจจะมีมูลค่าสูงถึง 43,000 ล้านดอลลาร์ครับซึ่งถ้าดีลนี้เนี่ยปิดได้สำเร็จ SoftBank จะกลายเป็นผู้ลงทุนใน OpenAI ที่ใหญ่ที่สุดแซงหน้าเจ้าพ่อ Big Tech อย่าง Microsoft อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองก็คือการที่ SoftBank เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกา มูลค่า 5 แสนล้านดอลลาร์ ที่มีชื่อโครงการว่า Stargate AI นะครับ โดย SoftBank เนี่ยจับมือร่วมกับ Donald Trump, Oracle และ OpenAI ซึ่งมีเป้าหมายในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับปัญญาประดิษฐ์ นับว่าเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันเทคโนโลยีสู่อนาคตเลยครับ นอกจากธุรกิจเทคโนโลยีแล้วเนี่ย คุณซันเขายังมีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ระดับ High-End อีกด้วยครับ เช่นบ้านขนาด 9 เอเคอร์ในรัฐแคลิฟอร์เนียที่ซื้อมาในราคา 117 ล้านดอลลาร์ รวมถึงตึกอาคารที่เป็นสัญลักษณ์ไอคอนในกรุงโตเกียว อย่างตึกทิฟฟานี่ที่เขาซื้อมาในราคา 326 ล้านดอลลาร์ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับสู่การเป็นนักลงทุนระดับโลก คุณซันเนี่ยได้พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าความกล้าหาญในการเสี่ยงและวิสัยทัศน์ในการมองอนาคตเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและธุรกิจได้อย่างมหาศาล โดยคุณซันเนี่ยเขามีส่วนสำคัญในการลงทุนและผลักดันนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงวิถีของธุรกิจโลกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง AI หุ่นยนต์ แล้วก็อุตสาหกรรมผลิตชิปนะครับ ก็หวังว่าเรื่องราวนี้เนี่ยจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ต้องการสร้างอนาคต และเติบโตไปกับนวัตกรรมอุตสาหกรรมนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวของนักลงทุนแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ